แต่ว่าจะมีปลาอาศัยอยู่ มีเมนูคือที่เด็ดที่สั่งมาแล้วลูกเล็บครุฑโอ้โห
นะครับผม
นี่นี่อันนี้เอ็นแก้วเอ็นแก้วเขาเด้งมากเลยลูก ลูกสาวรู้ใจตักลาบให้อ่ะอนาคตนี่นู่นนู่นเชียงใหม่ คุณพ่อรออยู่ ยินดีต้อนรับ ลูกสาวเข้าสู่เวลาที่รอคอย เพราะคุณพ่อหิวมากเลยลูก ลูกสาวแนะนำร้านหน่อยในฐานะที่เป็นสาวเมืองปายมาก่อนลูก
ลาบอร่อยที่สุดในโลกค่ะ
ที่ร้านนี้เลย จริงอะ
จริงค่ะ
เออนะนอกเหนือจากลาบมีอย่างอื่นไหมลูก
มีค่ะ
มีอะไรบ้างลูก
มีเป็นพวกซ่าพวกแบบลู่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เครื่องในสะดุ้งอะไร
ลาบขมเสือร้องไห้เอ็นแก้วมีหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจัดมาเกือบทุกอย่างนะลูกนะ แต่พ่อได้ยินว่าที่นี่คือประมาณว่าไอเนี้ยไอพวกผักนี่คือเขาจัดเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนสมุนไพรที่นี่เขามีให้เลย ไม่เชื่อก็ลองลงไปเก็บเองเลย <laughs> บรรยากาศดีครับ ก็เปิดทำการทุกวันเนาะโทรมาเช็คได้เขาจะมี Facebook เขาไป search เลยครับว่าลาบอร่อยที่สุดในโลกก็คือจะขึ้นมาที่ปายนี่เลยนะครับร้านนี้รู้สึกว่าผมเคยมากินครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เท่ากับลูกสาวผมที่ว่ามากินบ่อย ลูกสาวจะนั่งโต๊ะไหนเลือกเลยลูก
แล้วตัวไหนดีคะ
เอาโต๊ะที่เป็นส่วนตัวนู่นมาสองคนโต๊ะใหญ่เลย พ่อชอบเน้นแบบ วี ไอ พี ลูก นะคือพ่อหนักไปทางติ๊บอะลูกลูกลูกเคยได้จากพ่อไหม
ยังค่ะ
จะพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวเขาดูด่าพี่แล้วเรียกพี่นะเดี๋ยวรักนี่ก็เลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งอาหาร
ได้ค่ะ
นะครับแต่ก่อนไปสั่งอาหารเดี๋ยวพาให้ลูกสาวพาไปดูวิวตรงนี้ได้ข่าวว่าตรงนี้มันเป็นอะไรลูกแนะนำหน่อยลูกลูกเคยมาแล้วไม่ใช่หรอ
ตรงนี้เป็นวังปลาโซนข้างล่างนี้นะข้างล่างนี้ถัดไปนิดเดียวอ่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นวังปลานะลูกนะ
ใช่ค่ะ
เราเดินออกมาชมวิวตามที่เราได้ให้น้องเมย์นำพามานะครับเมื่อกี้คือจะเดินข้ามตรงนู้นปรากฏว่ามันเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหม
ค่ะ
พี่กลัวเออขาสวยๆขาเนียนๆจะจะจะมีริ้วรอยพี่ไม่ไม่มีตังค์จ่ายค่ายาเยอะขนาดนั้นนะน้องเมย์ไม่ว่าคุณพ่อนะ
ค่ะ
เออตรงนี้ก็มีหนามลูกลูกสาวระวังหนามลูกเขาเพิ่งตัดหญ้าไป นะแล้วตอนนี้เราเรามาถึงตรงไหนลูกสาวไหนอธิบายให้คนดูหน่อย
อันนี้วังปลาค่ะวังปลาตาลเจ็ดต้น
วังปลาตาเจต้น
ค่ะ
ซึ่งปกติตรงนี้แสดงว่าปลาตรงนี้ก็ต้องเป็นปลาที่เขาอนุรักษ์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเป็นปลาพวงอะค่ะ
ปลาพวงด้วยนะอ๋อแล้วตรงนี้คือเป็นศาล
ใช่ค่ะเป็นศาลศาลของวังปลานี่ค่ะ
ศาลของวังปลานะลูกนะอ๋อ แล้วถ้าเกิดช่วงเวลาที่เขามาเที่ยวกันก็คือประมาณว่า ก็
ช่วงมีนาเมษาค่ะทุกปีจะทำซุ้มอยู่โซนบริเวณข้างล่างนี้อะ
มี อ๋อมีมีซุ้มด้วยนะ
ใช่
คือตามตามที่เราเห็นนี่คือตามริมน้ำนี่ก็คือใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เป็นซุ้มด้านบนแล้วจะทำซุ้มริมน้ำอยู่บริเวณนี้ค่ะ
อ๋อตอนก็คือจะมีคนมากินอาหารมาสั่งอาหารแล้วก็เล่นน้ำได้แต่ว่าน้ำจะใสสวยคล้ายๆที่แถวๆที่
ใช่อะ ใช่
แม่ฮ่องสอนบ้านเราเนาะเอ้ยเอ้ยบ้านบ้านน้องเมย์นะเป็นบ้านเราแต่เมื่อไหร่วะ
ค่ะ
<laughs> คนดูคนดูเล่นแน่เลย แต่ว่าวันนี้เราจะเห็นปลาไหม
ไม่น่าจะเห็นค่ะวันนี้
เออพี่พ่อเห็นลูกก็พอแล้วเห็นลูกมีความสุขแล้วลูกลูกระวังหนามลูกคือคือหนามเยอะมากเห็นลูกมีความสุขเห็นลูกได้กินอาหารอร่อยอร่อยแค่นี้ก็พอครับนะและนี่คือโซนที่เป็น ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้จะให้ลูกสาวเดินข้ามมาคือต้นข้าวมันสูงมากเลยครับ ก็กลัวแบบว่าเออมันจะเกี่ยวมือเกี่ยวแขนแล้วก็เป็นรอยเงี้ยนะเออไม่อยากให้ลูกสาวมาลำบากไงเพราะว่าวันนี้คุณพ่อตั้งใจพาลูกมาเที่ยวเนาะ
ค่ะ
นะตั้งแต่เช้านี่คือประมาณว่าลำบากไม่หยุดเลยนะ <laughs> น้องเมย์คงบ่นในใจแล้วคุณพ่อขอโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อให้ให้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ทิปเอาเอาไปซื้อชุดสวยๆใส่นะลูกนะ
ได้ค่ะ
ชุดอย่างนี้เออระวังพี่ยุทธดูเออระวังพี่ยุทธเอ่อน้ำลายไหลเอาชุดที่มันไม่ชิดกว่านี้นะลูกนะลูกลูกระวังระวังหนามลูกลูกลูกเออนะโอ้โหนางเอกของเราน่ารักอ่ะนะคือถ้าว่าถ้าไม่ใช่ใส่ลุยคือจะไม่มาไงเห็นสวยๆอย่างนี้คือไม่ไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะลูกแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นวังปลาเหมือนกันแต่ตรงโซนข้างบนนี้จะไม่มีคนมาเล่นน้ำกันปกติปลาจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อคือตรงนี้จะเป็นโซนที่ลงไปว่าตอนนี้ไม่มีคนมาเล่นน้ำแต่ว่าจะมีปลาอาศัยอยู่
ใช่
ก็คือปลาก็อยู่ตรงนี้เยอะเออมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
เออพี่อยากเห็นปลาสักตัวเมย์เมย์ทำให้พี่เห็นได้ไหม
<laughs>
ไม่ปกติเขาอาหารมาเลี้ยงหรือว่าปล่อยเองตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะอันนี้เอาอาหารมาเลี้ยงบ้างอะแล้วมันเหมือนว่ามันมาอยู่ตามธรรมชาติของมันเองอะ
เออนะแล้วเราพูดอย่างเงี้ยพูดเป็นฉากเป็นตอนอะแล้วลูกมากับใครลูก
อันนี้มากับเพื่อนนะ
เอามากับเพื่อนนะ
ค่ะ
เออถ้าเกิดน้ำใสๆหรือว่าหน้าที่ท่องเที่ยวเออมีซุ้มเมื่อไหร่ก็มากับคุณพ่อนะ
ได้ค่ะ
คุณพ่อยินดีพามาเสมอเลย
<laughs> ได้ค่ะ
เพราะพอคุณพ่อเริ่มห่วงแล้วลูกสาวพี่คุณพ่อสวยมากเมื่อกี้เดินมาปั๊บหนุ่มๆมองเต็มเลยคุณพ่อไม่เข้าใจว่าทำไมมองคุณพ่อหรือมองคุณลูกพ่อเข้าใจแล้วว่าพ่อหลงตัวเองคือคนมองคุณลูกจริงๆอ่ะเจอมาพี่อันแน่พี่อันแน่ถ่ายรูปกับลูกสาวหน่อยโอ้โหพี่พี่โกรธมากเลยอ่ะเออถ้าเกิดถ่ายพี่กับพี่อันแน่พี่ก็ไม่ว่าอะไรนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่ามากินมากินเหล้าใช่ไหมเดินอ้อมมาหน่อยตรงนู้นนะตรงนี้ไม่มีที่ลงก็คือจะมาเจอตรงนี้เลยนะที่เป็นวางปลานะก็คือมาให้อาหารปลาได้นะก็ลองดูถามถามเจ้าของร้านแล้วกันว่าซื้อลงซื้อเหล้ามาเลี้ยงปลาได้ป่ะ
<laughs> <laughs>
คนไม่ต้องกินแล้วเราเราจะโดนเจ้าของด่าวะหลังจากคลิปนี้ออกไปโดนไหมลูก
น่าจะโดนไล่ออกจากร้านนะ
เออคงไม่เอาเราไว้แหละนะแต่ไปกินเอาไปสั่งอาหารก่อนครับแล้วก็ไปกินเมนูเด็ดๆของร้านนี้ครับรับรองอร่อยเพราะว่าผมเคยมากินกับลุงเด่นแล้วติดใจแต่ว่าไม่มีเพื่อนมากินด้วยนะครับน้องเมย์ในฐานะที่ว่าเคยอยู่ปายมาก่อนแล้วก็เหมือนว่าเป็นคนปายแล้วรู้ทุกซอกทุกมุมน้องเมย์ก็เลยพาพี่มานะครับนะแต่แต่นอกเหนือจากนี้คือเดี๋ยวจะให้น้องเมย์ไปช้อปปิ้งนะที่ปายมีห้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เออเออแล้วที่เราเดินตามทุ่งนานี่ไม่ได้เรียกว่าห้างเหรอจ๊ะ
<laughs>
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไว้ไว้สถานการณ์ปกติเดี๋ยวเชียงใหม่รออยู่นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เออนะเดี๋ยวไปคุณพ่อคุณพ่อไม่มีเพื่อนเที่ยวเชียงใหม่ในนานแล้วเนี่ยได้อยู่ใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ
เออชื่นใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวครับลูกสาวลูกสาวนะลูกสาวคนล่านะครับจะพาผมไปเที่ยวนะครับเพราะว่าลูกสาวก็ไม่ได้ไปเชียงเชียงใหม่นานแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
เออรอก่อนนะลูกใจเย็นๆเดี๋ยวคุณพ่อพาไปไม่ต้องไปจองรถไปตรงตรงไปทางทางนะรถคุณพ่อนี่คือตลอดเส้นเลยนะไปกลับเลยนะลูกเออชื่นใจเอาละนะเป็นสายเปย์ได้แล้วนะเดี๋ยวไปไปสั่งลาบกันนะลูกนะไปเดี๋ยวเจอกันนะครับไปลูก
ได้ค่ะ
ครับ คุณพ่อให้เจ้าของร้านดูแลลูกเป็นพิเศษเลย เพราะว่านานๆทีคุณพ่อจะมีลูกสาวหลงมาด้วยปกติคุณพ่อมากินคนเดียว สวัสดีครับพี่
ครับผม
เจ้าของร้านเหรอ
ครับ
เนี่ยรูปหล่อมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้หมวดผู้หมวด <laughs> วันนี้คือ
ยินดีครับ
มีเมนูคือที่เด็ดที่สั่งมาแล้วลูกอันนี้คือ
เสือร้องไห้ทอดครับผม
โอ้โหเสือร้องไห้ทอดอันนี้อะไรครับพี่
นี่มีลาวนมหมูหรือแป้งนมหมูนะครับผม
แป้งนมหมู
ทอดอร่อยมากนะครับ
โอ้โหนะ น่ากินมากเลยแล้วก็มีอะไรบ้างพี่
อันนี้มีตับหวานนะครับผมเป็นหมูนะครับผม
นี่ เมนูแนะนำเลยตับหวานแล้วก็
อันนี้เอ็นแก้วจิ้มน้ำพริกข่าอร่อยมากครับ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ต้มแซ่บหมูนะครับผม
ครับพี่อันนี้อันนี้ทีเด็ด
อันนี้สุดยอดเลยฮะลาบขม
คุณพ่อมาทุก
ลาบเนื้อขม
ลูกคุณพ่อมานี่คือไม่เคยเหลือถามพี่ก็ได้เลย <laughs> ขอบคุณครับพี่
อร่อยจริงครับผม
นี่นี่นะดูผัก present ผักหน่อย
น่าจะมีฮะ
present ผักหน่อยผมชอบผักพี่มาก
เครื่องเครื่องเคียงเคียงเลยนะฮะเนี่ยจะมีอันนี้ดอกข่าดอง
อ่านี่นี่ ดอกข่าดอง
อันนี้มะแขวนดอง
โอ้โหครับจัดไป
นี่ แล้วก็จะมีพริกดองให้ด้วยนะครับชอบเผ็ดก็ตรงนี้เลย
นี่ โอ้โหนะ
นี่ผักนี่ก็มีสารพัด นะครับเป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับผม
นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่ก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปมองลูกสาวว่าผมไปหาเก็บตามสวนผมไม่เจอสักต้นเลยตกลงพี่ไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
นี่ข้างๆสวนนี่แหละครับ
เอ้าเหรอทำไมเราไม่เจอวะน้องเมย
นี่
โอ้นี่นี่
นี่คือผักแปม
ผักแปมนะครับ
อ่านี่ครับผมดูให้ดูนะฮะอันนี้ผักแปมอันนี้
วันนั้นมันมีดีหมีอะไรด้วยนะเต็มเลยพี่นะ
อันนี้เป็นผักไผ่หรือผักแพ้วนะครับผม
ครับ
นี่ผักไผ่หรือผักแพ้วอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ข้าวตองหรือภูข้าว
ข้าวตองนะครับโอ้โหนี่
นี่
ของแสดงผมแล้วพี่คอตอง
อันนี้ก็
<laughs> กินได้อยู่
เล็บคุด
เล็บครุฑโอ้โห
นะครับผม มีเยอะแยะนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ได้ได้ได้กินนี่อย่าให้พูดถึงนะเล็บครุฑ <laughs> ขออนุญาตกันนะพี่นะ
อันนี้ก็เป็นพญาวานอนครับผม
อ่า
นี่
นี่แหละน่าสนใจมากพญาวานอน
ภาษาเวียดนามเรียกว่านฮอกนะ
อ่า
ออกจะเลื่อนๆนะครับเป็นสมุนไพรนะครับผม
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแปะตำปึง
แปะตำเปิงนะเออ
ครับผมแปะตำปึงภาษาจีนเรียกก๋วยเต๋อนะครับผม
ครับอือหือนะ
แล้วก็จะมี ผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีฝรั่งอ่าสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้
นี่ครับมีหมดเลย
ดีปลาช่อนหรือดีปลากั้งนะครับผมอันนี้หวานหวานขมๆนะครับ
ดีปลาช่อนเออนี่อร่อย นี่ครับเนี่ยครับนี่วันๆของมันนี่คือ
ทุกอย่างล้วนเป็นสมุนไพรนะ
พอมาถึงพ่อแอบเก็บกลับบ้านหมดเลย <laughs> ทั้งตะกร้าแหละปกติกินไม่หมดไงแล้วก็คือใส่ตะกร้าใส่ถุงกลับบ้านเลย
ครับผม
นะโอเคไหมลูกอิ่มยัง
ยังค่ะ
นึกว่าอิ่มแล้วจะได้กลับกันเลยอ่ะยังนะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตอ่ากินข้าวกับลูกสาวก่อน
ยินดีเลยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ นะ มาดูสิครับว่าเมนูวันนี้ผมกับลูกสาวจะทานหมดไหมครับแล้วก็ดูครับว่าวันนี้จะถูกใจลูกสาวผมไหมเดี๋ยวรอชมอันนี้คืออะไรพี่
แคบหมูน้อยครับผม
แคบหมูน้อย ทำเองด้วย
แคบหมูแต่แต่ทำเองครับ
อ๋อนะ
อร่อยไม่เหมือนใครครับผม
อ๋อนี่เมนูกับข้าวนะพี่นะ
ใช่ครับติดกันมากเลยฮะแคบหมูน้อยครับผม
นี่นะเมนูนี่นะถ้าถ้าเกิดมาร้านลาบแล้วพี่เขาไปมาเสิร์ฟให้ให้เรียกเขาเลยนะครับเพราะว่า สาวกสิ่งเล่าข่าวมาบ่อย <laughs> สั่งมาบ่อย
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกสาวทานนะครับลูกสาวไม่เคยไม่เคยมาทานร้านอร่อยแบบนี้ไงเดี๋ยวคุณหน้ามานี่คือไม่ต้องชวนคนอื่นมานะชวนคุณพ่อมาคนเดียวนะลูกนะ
ได้ค่ะ
อ่ะจัดไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะทานข้าวกับลูกสาวนะครับก็ เป็นเมนูลาบนะครับหลักๆที่ผมจะกินกับลูกสาวขอบคุณครับแม่
โต
อะไรพี่ เป็นถุงข้าวเหรอครับ อ๋อไม่เป็นไรพี่เอาเอาไว้ก่อนน้ำมะพร้าวก่อนพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน <laughs> พี่ขอนึกว่าเราเอาจริงไหมน้องเมย์ขอบคุณครับพี่อ่ะ อ่าน้องเมย์คุณพ่อแนะนำเลยนะถ้าอร่อยจริงคือตัวนี้ นะลูกลูกสาวอ่ะ นี่ นี่ อ่า ชิมเลยลูก พี่ร้านนี้มีจุไหมครับ
จุไม่มีครับผม
เออไม่มีนะพี่นะถ้ามีเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวผมจะมากิน <laughs> นี่
ถ้าเป็นก้อยอีสานอะไรทำไม่ได้นะครับผม
ได้เนาะเออ
อร่อย
อร่อยขนาด
อร่อยนะลาบขมครับนี่ร้านนี้คือไอ้ลาบที่บอกเลยว่าหมดทุกครั้งอ่ะพี่จะพี่จะพี่จะเอาอะไรให้ผมกินอีก
อันนี้ของแถม
ฮะ
ของแถม
อะไรอ่ะต้นหญ้า <laughs> อะไรพี่ผมไม่รู้จักจริง
โดไม่รู้ล้มครับผม
โอ้พี่พี่อย่าอย่าพูดกันเดี๋ยวลูกสาวผมกลัว <laughs> เอาไปเป็นเป็นสมุนไพรนะพี่นะเอาเป็นสมุนไพรอ่าได้ครับไม่ได้มาเป็นอ่าผักจิ้มนะพี่นะเอาเอาเอาไว้ดองนะ
ใช่สมุนไพรครับ ใช่ไม่ใช่ครับเอาไว้ดองครับผม
ขอบคุณครับพี่ ไม่ไงอ่ะ
เอาไว้เดี๋ยวแถมให้
เอาเอาเอาไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอบเอากลับไปตอนที่พี่เผลอนี่แหละ <laughs> อ่ะลูกนี่นี่อันนี้เอ็นแก้วเอ็นแก้วเขาเด้งมากเลยลูกลองลองลองทดสอบ อือหือดูนี่ น้ำพริกข่าลูก ต้องตามสโลแกนเลยนะ อืม อ่านี่นี่นี่ค่อยๆดูคนดูโอ้โห มาเร็วไปเร็วไม่เหมือนพานยุนเนอพานยุนทักช้า เป็นไงบ้างลูก
อร่อยอ่ะน้ำพริกขาอร่อย
อร่อยจริงอะป้าโถ
เอ็นแก้วนุ่ม
นุ่มมากนะเออนะพอเห็นลูกได้ยินอย่างนี้พ่อก็ชื่นใจแล้วลูกคนนี้พ่อก็กินหมดแล้วงานนี้นะเมื่อกี้ลูกสั่งอะไรมาตับหวานเนาะ
ค่ะ
อ่ะเอาเมนูที่ลูกสั่งก่อนลูก นะ เออ ถ้าติดใจแล้วบอกโทรบอกคุณพ่อนะกลิ้งเดียวคุณพ่อมารับตั้งแต่ตีห้าเหมือนเดิมลูกแต่วันหน้าตีสามนะลูกนะ
ได้
<laughs> เออ
อร่อยอ่ะ
อร่อยลูกนะเออนะ
ครบรสเลยค่ะ
ครบรสเลยนะ ป้าโท ยังไม่จบอ่ะมันมีเยอะเดี๋ยวคุณพ่อจะตั้งกล้องกินอ่ะ ไล่ทีละอย่างเลยลูกอยากกินอะไรต่อเราลองสามอย่างนี้นะนะเหลืออีกสามอย่าง อันนี้นี่นี่อันนี้ เคยกินเสือร้องไห้ประทานก่อนรู้จักเสือร้องไห้ไหม
เคยกินค่ะแต่เป็นย่างนะ
อ๋อเป็นย่างใช่มันจะเหนียวเหนียวหน่อยแต่ว่าถ้าทอดนี่คือมันเขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่า
ใช่
ลองดู ให้ลองดมเครื่องสมุนไพรของว่าหอมไหมเขามีพวกไอ้ใบมะกรูดพวกกระเทียมเจียวเนี่ยโรยด้วย อืม
หอมอยู่นะ
ไม่ไม่รอไม่รอไม่รอคุณพ่อดูเลยนะคนดูก็รอรอลูกทานเนี่ยยังไงลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยนะลูกนะอือหือลูกเอาทิชชู่หน่อยไหมลูก <laughs> ไอ้ไอ้พูดเล่นพ่อพ่อพูดเล่นนะ แล้วก็นี่นี่นี่อะไรวะเนี่ยลูกใครสั่งมา อะไรเนี่ย
แป้งนมค่ะ
แป้งนม แป้งนมโอ้ชื่อชื่อชื่อแสลงมากลูกตอนนี้ <laughs> คุณพ่อจะกินได้วันเนี้ยลูกสาวคุณพ่อเออขาวเหมือนกันมันเหมือนกับอ่าแป้งเลยจ้ะ
อร่อยค่ะไม่เหนียว
เออ ไม่เหนียวนะเออแต่พ่อน้ำลายไหลว่ะคุณพ่อดูลูกจนน้ำลายไหลแล้วจานสุดท้ายลูกไอ้นี่อย่างหนึ่งอ่ะมา เดี๋ยวคุณพ่อจะตั้งกล้องกินกินอาหารแล้วคุยกับลูกนะครับในการเดินทางมาที่นี่เนาะ อือถ้าไม่หมดไม่กลับนะลูกนะ ล้างจานที่นี่แหละ <laughs> อย่าหัวเราะลูกอ่ะเดี๋ยวสำลักค่อยๆนะลูก
อร่อยค่ะเนื้อนุ่ม
นะนุ่มนะเออเรายังไม่ได้ชิมผักเลยลูกลูกลูกลองลองลองแค่หมูเดี๋ยวคุณพ่อจะชิมผักเองลูกกินเนื้อไป ค่อยๆลูกอย่ารีบอย่ารีบอย่าทำเหมือนคุณพ่อ คุณพ่อนี่กินทุกอย่างในปากแล้วค่อยพูด ลูกค่อยๆเคี้ยวก็ได้
กรอบค่ะ
เออนะ
ไม่แข็งด้วย
เออ ไม่แข็งนะไม่แข็งด้วย <laughs> จำไว้ให้ดีนะอันนี้คือนุ่มครับอ้าวโอเคตั้งข้องกินกินอาหารกับลูกสาวแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็จะได้ล่ำลา ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกไปเพราะผมจะพาลูกสาวไปเที่ยวต่อนะครับ คุณพ่อจะทานแล้วคุณพ่อขาดคนตักให้ลูกทำไงดี มีอยู่สองคนด้วยลูกลูกอยากตักอะไรคุณพ่อทานครับ
ดูค่ะ
โอ้ ลูกสาวรู้ใจตักลาบให้อ่ะ โอ้แล้วเมื่อกี้ลูกกินข้างในไหมลูก
กินค่ะ
กินนะเออเออมีลูกสาวดีอย่างนี้นี่เองลูกนี้มีนานแล้ว โอ้โห กินลาบฝีมือลูกสาวครับนะลูกสาวคนตักให้นะ คำใหญ่ๆครับนี่ อือหือ สุดยอดมาก อืม ความแรกคือผักผัก ลูกชอบกินผักไหม
กินบ้างอยู่ค่ะ
กินบ้างอยู่ลูกสาวกินบ้างอยู่แต่ว่าไม่ค่อยกินเยอะนะ อืม อืม ดีปลาช่อนอร่อยมากครับผมน่าจะใช่อยู่ขมขมหวาน อืม อร่อยว่ะ ปกติกินข้าวคนเดียวไม่เคยถ่ายคลิปเลยมากินร้านนี้แอบมากินไง วันนี้ต้องต้องโชว์นะลูกสาวสวย ลูกสาว ลูกสาวว่าคนตากอะไรพ่อไปกินเป็นอย่างที่สองดี เอ่อทุกคนดูเองก็แล้วกันว่ามีความสุขขนาดไหนในการกินข้าวที่นี่ เอ็นแก้ว กับพริกข่าเนาะ
ค่ะ
โอ้ลูกลูกสาวรักมากเลยครับเอาน้ำพริกข่าให้เต็มช้อนเลยอ่ะ เออลูกลูกพ่อพ่อกินได้ลูก โอ้ นี่นี่นี่ ว้า เอาคำใหญ่ๆนะลูกนะ ลูกตักให้พ่องี้แล้วลูกจะกินทันพ่อไหมเนี่ย
ทันค่ะ
ทันอยู่นะอืม อืม ผมไม่ได้กินนานครับคิดถึงเอ็นแก้วมากเลยไปกินกับลุงเด่นคุณลุงเด่นจะทำเอ็นแก้วให้เดี๋ยว เมนูเนี้ย คุณพ่อพอทำเป็นอยู่แต่ว่ามันใช้เวลานานมาก จะให้พานยุทธกับพานแม็กช่วยกันทำ มันมั่นใจไหมลูก
มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าทำไม่ได้
น่าจะได้จากเอ็นแก้วหนูว่าน่าจะได้เป็นเอ็นแบบ
เออ
ไม่นุ่มแน่นอน
เออเอ็นดิบก็ได้จะลูกเพราะมันต้มนานแต่พ่อเป็นอยู่ลูกเขามีสูตรอยู่ นะเดี๋ยวลองลูกนะ อืม ผักก็อร่อยครับนะผมจะชิมพวกผักไผ่พวกอะไรต่อ อันนี้เขาเอาที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
เล็บคุดค่ะ
เล็บคุดเออลูกสาวเก่งลูกสาวรู้จักได้ไงอ่ะลูกสาวที่บ้านมีเหรอ
ที่บ้านมีค่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่เก็บคุณพ่อกินอะไร เขาได้เก็บมาฝากคุณพ่อเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ฝากพิยุทธบ้างนะ
ได้ค่ะ
พิยุทธอยากกินเล็บคุดไหมแล้วน้องเมย์จัดให้สักทีหนึ่ง <laughs> อืมอร่อยไปลูกสาวรู้จักผักด้วย อืม เป็นอร่อยจริงนี่ลูกสาวยังกินเอ็นเลยอ่ะ ของแท้ ลูกพ่อก็อยากกินมาเมื่อกี้พ่อตักให้ลูกกินก่อนลูกก็ต้องเอ่อตักขึ้นพ่อนะ อะไรลูก ตับเนาะ
ตับหวานค่ะ
อันนี้ลูกสาวสั่งมาลูกสาวอยากกินตับทำไมอยากกินตับอ่ะลูก
ชอบกินค่ะ
อ๋อนึกว่าโสด
ธาตุเหล็กมันเยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โดนด่าแล้วพี่ไปพูดว่าเพราะลูกสาวโสด พี่พูดเลยพ่อพูดเลยนะลูก
ค่ะ
ลูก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 อย่าโกรธพ่อนะแล้วหลังกล้องมันจะทำอะไรพ่อนะพ่อกลัวมากเลย ลูกพกอาวุธมาครับนะ พกมีดมึงเหนือมา ชวนเชฟแม็กไม่ยอมมาเชฟแม็กติดงานนะครับนะ อืม อร่อย ตับนี่คือวิตามินสูงนะธาตุเหล็กนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องน้องเมย์กินอย่างนี้พี่ว่าแล้วทำไมถึงขาวพี่รู้ละกินตับนะ กินตับถึงขาวเหมือนน้องเมย์อืมอร่อยมาก เดี๋ยวพ่อจะชิมผักต่อ อันนี้คือหอมเปรย์นะลูก หอมเปรย์ อืม ลูกไม่กินผักเลยเหรอ
ไม่ค่อยชอบกินผักแต่กินได้อะ
อืมเนาะ เออคุณลูกคุณพ่อว่าคุณพ่อยังไม่ยังยังยังอยากกินต่อลูก อะไรต่อ อ่ะอันนี้นะ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
แล้วก็มีแป้งนม
อย่างนี้ไม่ต้องเสือหรอกเออพี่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 ยุทธเขาร้องไห้แล้วเอาทีละอย่างได้ลูกคุณพ่อกินไม่ทันลูก โอเคเดี๋ยวคุณพ่อตักน้ำจิ้มเองนะลูกนะ
ค่ะ
คืออันนี้คือเป็นเสือร้องไห้กับ อันนี้
แป้งนม
แป้งนมเออจะเรียกบ่อยจะเรียกบ่อยพ่อตกใจพ่อกลัวมากชื่อนี้ เออลูกเข้าใจคุณพ่อนะคุณพ่อเป็นขวัญอ่อนเป็นคนขวัญอ่อน เอาครับเอาเสือร้องไห้ก่อนนะ อืม มันก็เหนียวนิดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ทอดมันย่างมันมันย่างมันก็มีข้อดีคือมันจะหอมแล้วมันจะหยดติ่งๆแต่ว่าต้องมีเวลานะ
ใช่
วันหลังเอาเมนูนี้ไปทำกินในป่านะ
ได้ค่ะ
เสือร้องไห้เขาถือว่าไม่รู้อะ ไม่ถือนะ
ไม่น่าถือมั้งค่ะ
อืม อืม เราดูครับ ลูกสาวผมกินได้คนแก่ผมกินนี่คือฟันโยกนะ ได้ลูก อืม อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแป้งนมนะลูกนะ
ค่ะ
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบกินครับเดี๋ยวให้ลูกสาวให้ข้อมูลท่องเที่ยวปายนะเพราะลูกสาวอยู่มานานแล้วลูกสาวลูกสาวเที่ยวเที่ยวเที่ยวปายเยอะมากแล้วลูกสาวจะพาไปเที่ยวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกสาวพาไปเที่ยวไหนให้ลูกสาวบอกเป็นไกด์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อือหือ อันนี้พ่อตาเองลูกอันนี้คือ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนี่ย นะ ระหว่างนี้ลูกสาวเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่ปายอ่ะเออปกติลูกสาวมาอยู่เนี่ยลูกสาวเที่ยวไหนบ้าง
ปกติมาอยู่จะเที่ยวเป็นน้ำตกค่ะ จะมีน้ำตกวัดพระธาตุแม่เย็นที่เคยเข้าไปนะน้ำตกแม่เย็นนะคะเดินไปประมาณสี่โลไปกลับประมาณแปดโลค่ะ
เนาะ ยังไม่เคยไปอยากอยากให้คนพาไปทำไงดีอ่ะ
<laughs> ขาลากนะคะขาออกมา
คือต้องเดินมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาเอาวิบากไปได้ค่ะ
วันนั้นอ่ะ
แต่ต้องคนชินทางนะคะ
อืม อืมเดี๋ยวคุณพ่อจะมาจ้ะ
<laughs>
แต่ว่าใครคนซ้อนท้าย ลูกสาวหายได้ไหม มีไหม
ซ้อนๆไปล่วงอะ
อ๋อจะทำให้ร่วงเออลูกสาวจะไปลูกสาวต้องไปหัดขับมาแล้วอย่างนั้น
<laughs> ได้ค่ะ
น้องเมยนี่คือจริงๆอยากจะเอาไปลุยวิบากมากตอนนี้กำลัง train น้องเมยที่จะขับวิบากนะครับอนาคตเมยอาจจะเป็นสายสายสายแว้นนะเหมือนคุณพ่อนะคนละคันนะคุณพ่อยังมีว่างอีกหนึ่งคันคันเขียวนะ
ได้ค่ะ
เออขับออกออกทริปด้วยกันนะเดี๋ยวรอให้น้องเมยเก่งกว่านี้ก่อน จากนั้นมีที่ไหนบ้างเอ่ยถ้าเกิดเป็นแนวที่แบบเออคนคนเมืองมาเที่ยวเงี้ยเขาไปเที่ยวไหนกัน
คนเมืองมาเที่ยวก็มาเที่ยวเป็นน้ำพุร้อนบ้านไทรงามอะค่ะ
อ๋อไอ้ที่ว่าใสๆสวยๆที่ฟ้าๆนะเออคุณพ่ออยากเอออยากอยากไปเล่นน้ำแล้วไปเล่นได้ไหมลูก
ใช่ น่าจะได้นะคะ
เออน่าจะได้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับถ้าได้คือเออชุดว่ายน้ำเตรียมมาไหมลูก
เดี๋ยวจะพาเข้าไปเตรียมค่ะ
เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย เออคุณพ่ออยากเล่นน้ำแล้วคุณพ่อร้อนมากเลยคุณพ่อร้อนไปเหงื่อแตกดูดิเหงื่อแตกอ่ะนะ เอ้ยนะคนดูมันไส้ได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเรากินลาบกันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวน้องเมย์อยากจะไปถ่ายรูปที่ ที่ไหนลูกเมื่อกี้
โรแมนฟาร์มค่ะ
อ่าเป็นเป็นฟาร์มเป็นร้านขนมร้านเป็นคาเฟ่แล้วก็จะมี
เป็นคาเฟ่ค่ะ จะเป็นฟาร์มด้วยค่ะ
เป็นฟาร์มที่มีสัตว์
มี
แปลกๆอยากให้ลูกสาวพาไปเที่ยวชมนี้หน่อยก่อนกลับนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แหมยังยังยังไม่ยังไม่ยังยังไม่ห้าโมงเลยคุณพ่ออยากจะอยู่นานๆอ่ะได้ป่ะ
<laughs>
ได้นะ
ได้ค่ะ
เออเออนะตามนั้นเลยเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนครับเดี๋ยวกวนไปลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวไม่พาไปเที่ยวต่อครับคนแก่ไม่ค่อยได้เที่ยวปกติกูเที่ยวคนเดียวแล้วรู้สึกเออไม่มีอารมณ์อะวันนี้รู้สึกมีอารมณ์ที่อยากจะเที่ยวกับลูกสาวเนอะเดี๋ยวเจอกันนะครับกินก่อนลูกสาวกินมาลูกมาไม่กวนละ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไป ร้านโรแมนฟาร์มนะคะตอนนี้เรากินลาบเสร็จแล้วนะคะฝากด้วยนะคะฝากอุดหนุนร้านพี่แกด้วยนะคะ
จ้ะ อืมทั่วมวลนะครับ
<laughs> เบอร์โทรติดต่ออยู่ตรงนี้นะคะ
อ่าไหนไหนบอกเลยไหนบอกลูก
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสามแปดสามค่ะ
ลาบอร่อยที่สุดในโลกนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
แหมอร่อยจริงไหม
อร่อยจริงค่ะ
หมดไหมลูก
หมดค่ะ
พ่อหมดตังค์จ้ะลูก
<laughs>
ไปไปกันต่อคือคือคือยังไม่สุดไงมากับพ่อมันต้องมาให้สุดไง ไปขึ้นรถลูกไป เดี๋ยวให้ลูกสาวไป เที่ยวต่อนะครับแต่ลูกสาวบอกยังไม่สะใจอะมากับพ่อแน่คือพ่อแน่จัดเต็มอะนะเดี๋ยวต้องเข้าป่าไง ในที่สุดนะครับเราก็มาปิดทริป ในบรรยากาศชิลๆนะครับในร้าน กาแฟร้านนั่งพักผ่อนนั่งดูวิวทิวทัศน์ของเมืองปายได้แบบ เขียวขจีครับสบายตานะครับกับทุ่งนาที่อยู่ตรงด้านหน้าแล้วก็ภูเขาที่ล้อมรอบเมืองปายนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยแต่ผมให้ลูกสาวนะครับไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็จะมานั่งกินกันใต้ต้นไม้แล้วก็กล่าวคำล่ำลาให้กับทุกคนที่ตามชมนะจ่ายตังค์ยังลูก
จ่ายแล้วค่ะ
เท่าไหร่ลูก
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบโอ้เดี๋ยวคุณพ่อจ่ายลูก ใครให้ลูกสาวไปจ่ายตังค์วะเนี่ยลูกสาวก็จ่ายจริงๆด้วยนะ อ๋ออันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรลูกลูกสาว
อันนี้โรแมนฟาร์มอะค่ะ
โรแมนฟาร์มก็คือเป็นร้านเครื่องดื่มนะครับมานั่งกินกาแฟกาแฟอะไรได้แล้วตรงนี้คือตกลงเป็นฟาร์มอะไรลูก
ใช่ค่ะ เป็นฟาร์มมีแกะกับม้าค่ะ
อย่างนี้ขอให้ไปชมไหมลูก
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าอยากจะให้เขาชมไหมเพราะม้าอยู่นู่น
เอาหมาอยู่นู่นนะลูกแต่ว่ามีรถมีรถพาไปลูกอันนี้พ่อเดาเอานะ นะก็เดี๋ยว เออเรานั่งกินข้างนอกดีกว่านะ
ใช่ค่ะจะนั่งกินมุมไหนดีคะนี่หรือนู่นคะ
เออเออเอาที่มีเราสองคนพอลูกนั่งนั่งคู่กันตรงนั้นได้ไหมอันนั้นคือไม่ใช่พ่อกับลูกนะอันนั้นมันอันนั้นมันเป็นแฟนกันพ่อกับลูกต้องเป็นแบบนี้นะลูกนะ เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อดื่มเครื่องดื่มกับลูกสาวก่อนนะครับนะเดี๋ยวก็กล่าวคำล่ำลาบรรยากาศวันนี้ที่ปายนะครับมาแป๊บๆนะครับมาแค่ครึ่งวันแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับน้องเมย์จ๊ะ
ค่ะ
เออคุณพ่อถามหน่อยแต่ก่อนมากับใครครับ
มากับเพื่อนค่ะ
เพื่อนตลอดเลยเพื่อนคนนี้ถ้าแต่จะมีความสำคัญน่าดูเลยใช่ไหมเนี่ยลูก
ค่ะ
อะไรมาบ่อยนะว่าเพื่อนผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อรอดไป
<laughs>
พี่พ่อเห็นบอกอะไรมาทีไรก็อยู่กับเพื่อนผู้ชายพ่อพ่อเลยตกลงว่าเพื่อนหรืออะไรตกลงเพื่อนนะลูกนะ
เพื่อนค่ะ
เออแล้วก็ปกติมากินอะไรที่ร้านนี้ร้านนี้อะไรเด็ดสุดที่ลูกสาวมากินอะ
ส่วนมากหนูมากินเป็นเค้กค่ะ
เป็นเค้กเอ้าแล้วลูกสาวไม่สั่งอะ มีไหม
ลดความอ้วนเยอะมีค่ะ
เอาไม่แล้วก็เออลืมไปเมื่อกี้ไปกินลาบอร่อยที่สุดในโลกไปลูกสาวจะตุ้ยกิโลไม่รู้อะแต่ก่อนลูกสาวพอได้ข่าวว่าผอมกว่านี้ใช่ไหม
ผอมค่ะ
อ๋อเหรอแต่ก่อนผอมกว่านี้แบบว่าหุ่นเพรียวเลยแต่เพราะว่าตอนนี้คือกำลังดีแล้วเพราะว่ามันรู้สึกมันมีน้ำมีนวลนะ
ใช่ค่ะ
เออนะ
อีกนิดนึงอ้วนแล้วค่ะ
เออเฮ้ยใจเย็นๆบอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบอ้วนนะเดี๋ยวถ้าเกิดอ้วนเมื่อไหร่นี่คือเออคนดูอาจจะประมาณว่าเอออาจจะหายไปจากหน้าจอเพราะลูกๆอย่าอ้วนเยอะนะแต่แต่เพราะว่าตอนนี้กำลังดี นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอดื่มเครื่องดื่มครับเดี๋ยวก็ล่ำลาไปกันแบบนี้ไปนะครับนะน้องเมย์น่ารักมากครับวันนี้ที่มาเป็นเพื่อนคุณพ่อในการที่ เอ่อคุณพ่อจริงๆพ่อมาทำธุระเนอะพ่อนัดเพื่อนไว้แล้วน้องเมย์ก็มาพามาเที่ยวด้วยน้องเมย์ก็มาเที่ยวอยู่แล้วด้วยนะก็ถือว่าเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองปายไปนะครับทีมนี้นะมีอะไรฝากฝากฝากให้คนมาเที่ยวปายบ้างบอกหน่อย
ช่วงนี้ก็จะแบบหน้าฝนนะ เพราะว่าจะไปเที่ยวก็คือจะมียุนไหล ยุ่นไหลคือน่าเที่ยวสุด
เออ
ช่วงเช้าอาจจะมาดูหมอกกันอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไปไหว้วัดพระธาตุแม่เย็นอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วรอดูว่าโป่งน้ำร้อนไทรงามจะเปิดไหม <laughs>
เออ เออฉันด้วยน้ำรออยู่ลูกพ่อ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 ซื้อไว้ให้แล้วลูกนะแต่แต่ถ้าเกิดลูกซื้อเองจะปลอดภัยกว่านี้ <laughs> นะ พูดเลยกับน้องเมย์ครับน้องเมย์ก็มีชุดกีฬาเล่นน้ำอยู่ นั่นนั่นแหละเอาไว้เตะบอลเลย <laughs> ชุดเตะบอลเขา นะครับก็เดี๋ยวจะไปนะครับรู้สึกมีความสุขมากครับที่ได้อยู่กับน้องเมย์นะครับน้องเมย์น่ารักนะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือการพักผ่อนของน้องเมย์ที่หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ให้น้องเมย์แต่งตัวสวยๆวันนี้คือจัดให้ทุกคนดูนะอันนี้คือชุดยังแบบว่ายังยังไม่เท่าไหร่ชุดจริงมีอยู่แต่ว่ายังไม่ให้คนอื่นดู รอเป็น อี พี หน้าพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวรอชม
ได้ค่ะ
เชียงใหม่ลูกรอก่อนใจเย็นๆ ขอบคุณครับ อันนี้ไปชมพวกฟาร์ม พวกม้าพวกอะไรนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะเข้าไปยังไงก็รบกวนแจ้งก่อนนะคะ
ไปละ อ๋อครับ
เดี๋ยวน้องจะได้แจ้งข้างในให้
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะไปนี่คือเดินไปหรือว่านั่งรถคันนี้ไปครับเนี่ย
อ่า เอารถไปได้ค่ะ ไปจอดตรงใกล้ๆฟาร์มอะค่ะ
ครับ แต่ก็คือไปชมเฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ดูตรงนี้เห็นแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าไปชมเฉยๆ ถ้าไปขี่ไปแล้วครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเค เอ่อลูกสาวทานอะไรเนี่ยอ่ะลูกสาวไปลูก จิบก่อนไปเดี๋ยวไปแล้วไป กลับเลยนะลูกนะ อ่ะอนาคตนี่นู่นนู่นเชียงใหม่ คุณพ่อรออยู่ โอ้โห มีคนแขวงให้ยังลูก
ยังค่ะ
เออคุณพ่อมือไม่ว่างจ้ะ คุณพ่อกลัวโดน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 คนดูว่าจ้ะ นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกสาวเอ่อนั่งชิวๆสักแป๊บนะครับล่ำลาบรรยากาศวันนี้ที่เมืองปายไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ ยังไงแล้วลืมติดตามชมน้องเมย์ครับ จะพาเราไปเที่ยวไหนต่อนะครับ ใน อี พี หน้านะ แต่ถ้าเกิดจะไปต่อก็ได้นะพ่อมีเวลาสำหรับน้องเมย์เสมอ เพิ่งเที่ยงเองจ้าลูก ไม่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 ไปก็พอแล้วนะ
ไปค่ะ
อ่ะไปค่ะ เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนใจก็ดีว่ะนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับไปแล้ว ก็ตอนนี้เอ่อขออนุญาตมาทานอาหารเพื่อเป็นเกียรติให้กับทาง ตัวเองนะ แล้วก็ได้ร่วมงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยที่รู้สึกว่ายินดีมากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นอย่างนี้มานานแล้ว